หาเงินออนไลน์ทำจากที่ไหนก็ได้ทำจากที่บ้าน หรือนอกสถานที่ที่ไหนก็ได้หากเรามีคอมพิวเตอร์กับเราแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไง ครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้องจะได้รับฟังรับชมข่าวสารนะครับได้อย่างทันเวลาครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ระบบ AUTOMATED INCOME นะครับผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับวันนี้ผมจะ สื่อสารรายละเอียดให้พี่น้องได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับกับการที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์นะครับหาเงินออนไลน์เข้ามานะครับว่าเราจะทำที่ไหนอย่างไรนะครับเราทำจาก ที่บ้านก็ได้นะครับจากสถานที่อื่นก็ได้นะครับเราไปท่องเที่ยวอยู่นะครับก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินให้ไหลเข้ามาแบบออโต้ได้ แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้พี่วิ่งน้องจะต้องรู้เคล็ดลับนะครับและเคล็ดลับที่เรากำลังบอกกำลังจะบอกพี่น้องตอนนี้นะครับเป็นเทรนด์ของโลกนะครับโดยที่คนที่รู้กระบวนการนี้มีอยู่ไม่มากนะครับน้อยมากเราไปศึกษาจากกลุ่มคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาสำเร็จแล้วของกูรูระดับโลกในสหรัฐอเมริกาที่เขาสามารถที่จะทำเม็ดเงินได้เป็นหลักหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับและไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับพี่น้องดูรายละเอียดนะครับว่ากระบวนการคิด วิธีการนะครับจากการเริ่มต้นศูนย์เลย พี่น้องไม่เป็นเลยไม่เคยเข้ามาเลยนะครับเริ่มต้นกันยังไง เดี๋ยวเราจะฉายให้เห็นภาพกระบวนการคิดนะครับจากเริ่มต้นพี่น้องต้องเอ่อทำความเข้าใจนะครับและก็ปรับเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพราะกระบวนการตอนนี้นะครับในโลก ระบบออนไลน์นะครับถูกโฟกัสมากนะครับและโลกยุคเก่านะครับกำลังที่จะ เริ่มมีปัญหามากเกี่ยวกับการทำธุรกิจในแนวความคิดเดิมๆเก่าๆนะครับครับผมจะให้พี่น้องเห็นภาพนะครับการหาเงินนะครับในธุรกิจออนไลน์นะครับเราสามารถที่จะทำจากที่ไหนก็ได้นะครับพี่น้องสามารถที่จะอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับหรือจะออกไปท่องเที่ยวอยู่ก็สามารถที่จะเปิดโน้ตบุ๊กนะครับหรือมือถือก็สามารถที่จะ track monitor แล้วก็ปรับจูนระบบของพี่น้องเองให้เงินไหลมากไหลน้อยขึ้นกับพี่น้องเองนะครับระบบนี้จะถูกควบคุมจากตัวพี่น้องเองนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเปิดฝากตัวเองไว้กับระบบอื่นนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นในภาพชัดเจนหากพี่น้องไปเปิดร้านใน Facebook นั่นก็หมายความว่าใครคุมครับ Facebook คุมพี่วิ่งน้อง วันดีคืนร้ายอาจจะปิด account ของพี่น้องก็ได้นะครับไม่ให้เห็นเสียก็ได้นะครับถ้าพี่น้องจ่ายเงินให้เขาน้อยนะครับ ถ้าอยากให้เห็นเยอะๆก็ต้องจ่ายเงินเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนั้นนะครับเขาต้องการที่จะทำงานกับ corporate ใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆนะครับมากกว่าที่จะทำงานกับ รายเล็กรายน้อยนะครับที่มีเงินจ่ายน้อยนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเริ่มต้นยังไงล่ะนะครับที่ มีทุนอยู่จำกัดนะครับและสามารถที่จะเข้าไป ใช้ เครื่องทุ่นแรงในการที่จะสร้างเม็ดเงินได้อย่างต่อเนื่องตรงนี้แหละครับเราต้องเรียนรู้กันนะครับลำพังไป search หาเองนะครับคง ได้ข้อมูล ไม่มากแน่นอนนะครับแล้วก็สับสนผลลัพธ์ก็คือทำเงินไม่ได้นะครับซึ่งตรงนั้น มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการ search เข้าไปมันสเปะสปะไปหมดนะครับแล้วก็จะทำให้น้องเข้าป่าเข้าดงนะครับ หลงทิศหลงทางเสียเวลาเสียเงินนะครับวุ่นวายจนไม่รู้อันไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ไปจับเงินนะครับตรงนี้นะครับเราย่อ กระบวนการให้พี่น้องเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็เข้าไปจับเงินแบบที่มือระดับโลกเขาทำกันเขาทำกันยังไงตรงนี้น่าสนใจมากครับติดตามนะครับครับ เมื่อเราเข้าไปในระบบออนไลน์นะครับพี่น้องจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะได้เปรียบกว่าโมเดลธุรกิจเดิมนะครับโมเดลธุรกิจเดิมพี่น้องจะคุ้นเคยเกี่ยวกับการสมมุติว่าเรามีความคิดบอกจะเปิดร้านกาแฟเห็นสตาร์บัคเขาเปิดรวยเอามั่งเปิดกันเหมือนกันนะครับ ร้านกาแฟในปั๊มเปิดโอ้โหคนขายกันเยอะเอามั่งนะครับยังไม่ดูตัวเองนะครับว่ามีทุนรอนขนาดไหน เพราะฉะนั้นทุนที่ใช้นะครับสูงมาก overhead สูงมากพี่น้องต้องจ้างพนักงานนะครับพี่น้องต้องซื้อเครื่องชงกาแฟต้องซื้อโต๊ะต้องเช่าสถานที่นะครับแล้วก็มีเครื่องใช้ต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการลงทุนไม่ใช่หลักพันนะครับไม่ใช่หลักหมื่นนะครับเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ ดังนั้นการ return กลับของเงินมูลค่านั้นนะครับ ใช้เวลานาน ถ้าวันดีคืนร้ายเกิด มีร้านมาเปิดใกล้เคียงหรือว่า contract เกิดปรับเปลี่ยนยุ่งเลยครับยังไม่ return กำไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนั้นนะครับต้นทุนก็จะจมอยู่ในตัว asset นั้นนะครับ ในยุคนี้นะครับ มันใช้โมเดลอย่างนั้นไม่ทันแล้วครับแล้วก็พี่น้องนะครับมีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับในถ้าเราเข้าไปในธุรกิจโมเดลอย่างนั้นนะครับ ยังมีบางคนนะครับบอกต้องเปิดเปิดโรงงานผลิตสินค้านะครับออกไปขายสร้างแบรนด์ตัวเองนะครับ ยุคนะครับมันกำลังจะเปลี่ยนนะครับ การที่พี่น้องผลิตสินค้านั่นก็หมายความว่ากำลังเข้าไปสู่ยุคอุตสาหกรรมซึ่งกำลังจะเปลี่ยนผ่านนะครับมาเป็นยุคดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นฐานผลิตนะครับที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ประเทศจีนพี่น้องจะคิดผลิตอะไรนะครับ search เข้าไปดูนะครับในจีนมีหมด มีหมดครับ หากพี่น้องผลิตมาแล้วต้นทุนเท่ากับเขาได้ไหมหรือต่ำกว่าไหมหรือหากพี่น้องเข้ามาในตลาดแล้วทำการตลาดสู้จีนได้ไหม นะครับแล้วใครจะซื้อสินค้าของพี่น้อง ตรงนี้ต้องอ่านเกมให้ขาดวางกลยุทธ์ให้ขาดก่อนลงไปนะครับไม่งั้นจะเจ็บตัวมากๆแล้วพี่น้องจะละลายเงินทิ้งเข้าไปในระบบ นะครับหากไม่ประสบความสำเร็จแล้ว asset ทั้งโรงงานทั้งเครื่องจักรทั้ง สิ่งต่างๆนะครับคนงานนะครับเป็น overhead หมดเลยนะครับที่เราต้องทำไมครับจ่าย เห็นไหมครับต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับในยุคนี้มีเครื่องทุ่นแรงที่ทำเงินได้ผลลัพธ์สูงกว่า ตรงนั้นมีนะครับและ ใช้คนงานไม่มากนะครับหรืออาจจะไม่มีพนักงานเลยก็ได้ ถ้าพี่น้องมีความคิด ระบบที่เข้าใจทะลุปูโปร่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีหลายท่านที่จะคิดเปิดร้านสะดวกซื้อนะครับดีก็ทำงานที่บ้านก็นั่งเก็บเงินไปนะครับก็ดีนะครับความคิดเรื่องนั้นทำงานที่บ้านแล้วก็เก็บเงินไปนะครับ แต่อย่าลืมนะครับต้นทุนในการเปิดตรงนั้นสูงมากนะครับบางท่านจะทำแฟรนไชส์นะครับก็ไปซื้อแฟรนไชส์มา ค่าแฟรนไชส์ไม่ถูกเลยนะครับ เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับและแน่นอนตรงนั้นนะครับพี่น้องต้องอยู่กับมันและก็เฝ้ากับมันธุรกิจพวกนี้ต้องจมอยู่กับมันหมดเลยนะครับหากวันใดพี่น้องไม่อยู่นะครับแน่นอนธุรกิจก็จะไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้แน่นอนนะครับเพราะมันถูกขับเคลื่อนจากตัวพี่น้องเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่คนคิดกันอยู่บ่อยนะอ๋อธุรกิจที่ง่ายที่สุดคนต้องกินนะครับคนต้องกินงั้นไปเปิดร้านอาหารนะครับมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับร้านอาหารพี่น้องต้องทำแล้วถูกปากนะครับ ถ้าคนไปกินแล้วครั้งสองครั้งโอ้รสชาติไม่ไหวเลย รับรองว่า ถอยแน่นอนนะครับลูกค้าก็หายไปแน่นอนแล้วผลลัพธ์ก็คือพี่น้อง ลงทุนไป เรื่องสถานที่เรื่องการตกแต่งร้านนะครับแม่ครัวนะครับพนักงานโต๊ะเก้าอี้โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้ว ยังไม่คืนทุนเลยนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็จะสูงเหมือนกันนี่ก็คือโมเดลธุรกิจเก่านะครับที่ ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในยุคนี้นะครับแต่ถ้าพี่น้องรักชอบก็ยินดีนะครับก็ต้อง เอ่อ รับความเสี่ยงให้ได้นะครับรับความเสี่ยงให้ได้แต่ว่ายุคนี้เทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนมาเป็นสู่ระบบออนไลน์เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพว่าออนไลน์นะครับมัน มี แต้มต่อนะครับมากกว่ายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูออนไลน์นะครับ ให้พี่น้องมุ่งเป้าไปที่ระบบออนไลน์นะครับระบบออนไลน์เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะผลิตเงินให้พี่น้องได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่พี่น้อง หากรู้ระบบเซตมันถูกต้องนะครับ พี่น้องไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้าธุรกิจนั้นอยู่พี่น้องไปเที่ยวที่อื่นไปทำงานที่อื่นเงินมันก็จะไหลเข้ามาหากเรารู้วิธีการทำให้มันเงินไหลเข้ามาแบบต่อเนื่องแบบ auto นะครับ ตรงนี้แหละครับคือสุดยอดของมัน ซึ่งเราจะต้อง ถอด เคล็ดลับตรงนี้นะครับให้ได้ว่าไอ้แล้วเงินไหลเข้ามาแบบ auto ทำยังไงนี่คือสุดยอดของมันนะครับและมันก็จะทำหน้าที่เป็นเครื่องผลิตเงินให้พี่น้อง โดยที่พี่น้องไม่ต้องมีพนักงานนะครับมีแค่คอมพิวเตอร์กับพี่น้องเองก็สามารถที่จะทำเงินได้ แต่น้อยคนที่อยากจะรู้และเข้าใจตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินหน้าต่อนะครับว่าจะถอดรหัสมันออกมายังไงนะครับว่าจะทำเงินแบบ auto ออนไลน์ ทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับในการที่จะทำให้ เอ่อเราหาเงินในรูปแบบใหม่ผ่านระบบออนไลน์เพราะสินค้ามันมีอยู่ทั่วโลกแล้วครับตอนนี้นะครับยุคอุตสาหกรรมเก่าก็คือการเร่งผลิตกระบวนการผลิต line process ทำแบบ mass ออกมาเยอะๆนะครับมันผ่านยุคนั้นมานะครับแล้วการที่ทำเป็น mass ตอนนี้เนี่ยเขาใช้หุ่นยนต์เข้าไป ใช้งานแทน ระบบ automation เข้าไปทำงานแทนนั่นก็หมายความว่าคนทำไมครับถูกผลักออกจากระบบ เมื่อก่อนที่เห็นคนยืนเรียงกันในระบบเยอะๆนะครับ ตอนนั้นระบบ automation หรือระบบหุ่นยนต์ยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับแต่ตอนนี้ระบบ เอ ไอ ระบบหุ่นยนต์ระบบ automation ซับซ้อนและทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงกว่ามนุษย์มีความเสถียรมากกว่าและแน่นอนครับมนุษย์ก็จะถูก แทนที่และก็ผลักออกไปจากระบบนั้นนะครับเมื่อหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่นั่นก็หมายความว่าระบบผลิตมีหุ่นเข้ามาแทนที่ป้อนตลาดโลกแล้วถูกไหมครับอ้าวแล้วคนจะไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการหาเงินนะครับ พี่น้องจะถูกกระทบจากทิศทางใดทิศทางหนึ่งแน่นอนนะครับหากอยู่ในงานประจำอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะกระทบกันเป็นห่วงโซ่นะครับหากระบบหนึ่งนะครับถูกใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาแทนที่นะครับคนก็จะถูก replace ออกไปนะครับและ ห่วงโซ่อื่นก็จะถูกกระทบเช่นกันและแน่นอนเขาจะลดต้นทุนของเขา นะครับพอลดต้นทุนนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ต้องจ่ายมากที่สุดก็คือค่าจ้างพนักงาน ตรงนี้นะครับเห็นว่าโดน กระทบในส่วนแรกๆเลย ก็คือ lay off ปลดออก เพื่อที่จะลดต้นทุนของบริษัท ต้องพัฒนาตัวเองนะครับต้องพัฒนาองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะทำให้เงินของพี่น้องยังคงอยู่นะครับ และหากเราเข้าไประบบออนไลน์นะครับต้นทุนจะต่ำมากๆนะครับหากไม่เหมือนกับ ในโรงงานหรือในร้านที่เราเซตนะครับมันจะต้องมี asset ของเครื่องจักรต้องมีการสต็อกสินค้าจะต้องมีพนักงานเห็นไหมครับต้นทุนจะเยอะนะครับส่วนระบบออนไลน์นะครับมีเพียงเรากับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าพี่น้องถอดรหัสออกและเข้าใจมันนะครับเรากับคอมพิวเตอร์พอนะครับสร้างเงินได้มากนะครับเหมือนกับทาง ยู เอส ทางอเมริกานะครับเขาสร้างเงินกันเป็นหลักล้าน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเขาไม่ได้มีพนักงานนะครับไม่มีมีเขากับคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้สมองใช้ความคิด ให้เกิดเป็นเงินขึ้นมาพี่น้องจะอยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านทำงานทำงานในห้องก็ได้นะครับไม่ต้องฝ่ารถติดฝนตกนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับตรงนั้น จะ save พี่น้องมากนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่มีค่าเช่าพื้นที่นะครับตรงนี้เราไม่ต้องไปเช่าร้านหาทำเลดีๆตั้งร้านแล้วมีค่าเช่าแพงๆนะครับทุกอย่างจะถูกยกขึ้นระบบแพลตฟอร์มของออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้จะสะดวกมากกว่า ในการที่จะเข้าไปหาพื้นที่อย่างนั้นนะครับ และในส่วนของธุรกิจพี่น้องสามารถ scale up ได้หมายถึงว่า ขยายธุรกิจให้มีเม็ดเงินสูงมากขึ้นได้ง่ายกว่าธุรกิจออฟไลน์ พี่น้องลองนึกภาพโรงงานที่หนึ่งหากเราต้องการขยายกำลังผลิตเราต้องไปหาพื้นที่สร้างโรงงานที่สองในการสร้างโรงงานที่สองพี่น้องก็มีต้นทุนอย่างน้อยเท่ากับโรงงานที่หนึ่งนะครับในการขยาย branch ออกไปนะครับตรงนี้ ใช้เม็ดเงินสูงนะครับแล้วก็ในการ scale up ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายง่ายเลยนะครับพี่น้องจะต้องไปบริหารจัดการโรงงานที่สองด้วย หากจ้าง manager โรงงานที่สองไม่ดีพอพี่น้องก็ต้องเข้าบริหารจัดการเองทั้งสองโรงงานเอาละครับตอนนี้ยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่ เห็นไหมครับเวลาพักผ่อนก็จะน้อยลงพี่น้องจะถอดตัวเองออกจากระบบไม่ได้ และนี่ก็คือจุดบอดของมันนะครับ ในระบบออนไลน์นะครับทั้งออฟไลน์และออนไลน์มีระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วย แต่น้อยคนที่ยังเข้าใจว่าเฮ้ยออนไลน์มีระบบอัตโนมัติเหมือนหุ่นยนต์ด้วยเหรอเข้ามาช่วย ในการที่จะผลิตเงินเห็นไหมครับตรงนี้เราต้องศึกษานะครับมีนะครับและก็พี่น้องสามารถที่จะผลิตเงินแบบ auto ได้ไม่ยากนักนะครับในยุคนี้เครื่องมือพร้อม เพียงแต่ความรู้เราพร้อมไหม หรือความรู้ของเรายังอยู่ในโลกเก่าถ้าความรู้อยู่ในโลกเก่าแล้วเราปิดใจฉันจะไม่ศึกษาต่อฉันคิดว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วในชีวิตของฉันเป็นลูกจ้างอย่างนี้แหละโอเคแล้วใครจะมา ขยับปรับเปลี่ยนฉันไม่ได้ ให้ระวังนะครับสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเราไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเยอะนะครับหลายเคสนะครับคราวนี้เรามาดูโอกาสการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ การทำธุรกิจออนไลน์ให้พี่น้องมุ่งเป้าไปที่การตลาดก่อน หลายๆคนฉันจะผลิตสินค้าอะไร เดี๋ยวไปดีลกับโรงงานเพื่อจะผลิตและทำแพ็กเกจสวยๆแล้วก็ทำ สลากสวยๆขอใบอนุญาตแล้วก็เอาไปขายในตลาด สุดท้าย ก็มาตายที่ตลาดเพราะขายไม่ได้ ตรงจุดนี้นะครับเป็นแนวการคิดที่ยัง ไม่ ไม่มีประสิทธิภาพอยู่นะครับยุคนี้นะครับยุคนี้พี่น้องต้องพุ่งเป้าไปที่การตลาดเลย ว่าขายยังไง ในระบบออนไลน์ให้ได้ ขายยังไงให้คนเข้ามาแล้วซื้อ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับและการที่ผลิตสินค้าเองนะครับต้อง ระมัดระวังนะครับอย่าไปผลิตนะครับอย่าไปผลิตก่อนนะครับไม่งั้นพี่น้องถูกดึงเข้าไปในน้ำวนเลยนะครับ แล้วก็เงินจะสลายไปตรงจุดนั้นเลยนะครับให้พี่น้อง เข้าไปเชื่อมต่อกับตลาดโลกเลยโดยที่ยังไม่มี product ก่อนนะครับห้ามมี product ก่อนนะครับไปเชื่อมต่อกับตลาดโลก โดยที่เรายังไม่มี product ก่อนนะครับแต่เราต้องมีองค์ความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นตลาดที่จะเชื่อมต่อกับสินค้าทั่วโลกได้ก็คือตลาด Affiliate ตลาด Affiliate ก็คือตลาดที่พี่น้องใช้องค์ความรู้เรื่องการตลาดเนี่ยออนไลน์นะครับเข้าไป plug in กับ Product สินค้าทั่วโลก เพื่อจะดึงคอมมิชชั่นเข้ามาก่อนนะครับ คือเราไปจับเงินเลยดึงคอมมิชชั่นเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงเข้ามาก่อน ให้เงินเข้ากระเป๋าเรา ตรงนั้นให้ได้ก่อน และเราจะมีองค์ความรู้เรื่องการตลาดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อพี่น้องมีองค์ความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ในตลาด Affiliate มากขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องจะเข้าใจกระบวนการในการที่จะปิดการขายทำยังไงดึงคนเข้ามายังไงแล้วก็สามารถที่จะขายของได้ยังไงเห็นไหมครับตรงนี้พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราไปขายอะไรก็ได้นึกออกไหมครับ แล้วก็พี่น้องที่อยากจะสร้าง product ของตัวเองก็ค่อยสร้างทีหลังก็ได้ให้เงินเข้ามาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่การพัฒนาทักษะความรู้ของพี่น้องนะครับพี่น้องต้องมีทักษะความรู้ตรงนี้นะครับถึงจะเข้าไปทำได้นะครับ ลำพังแบบอยากทำแล้วเข้าไปทำเลยรับรองว่ามี ปัญหา ที่ซับซ้อนเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเราไม่มีองค์ความรู้ในการเข้าไปนะครับ แล้วก็พี่น้องต้องเข้าใจวิธีการเชื่อมต่อสินค้าต่างๆเข้าระบบ system ของพี่น้อง นะครับไปเชื่อมต่อยังไง ให้เข้าระบบของเรานะครับแล้วก็ ต้องเข้าใจการเข้าไปบนบนโลกออนไลน์นะครับเข้าไปตรงจุดไหนยังไงแล้วก็วิธีไหนในการที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะทำเงินผ่านระบบ ออนไลน์นะครับ เอาแล้วครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับการลงทุนในเรื่องความรู้ ในการหาเงินบนโลกออนไลน์นะครับ โลกเมื่อโลกเปลี่ยนจากยุคอุตสาหกรรมมาสู่ยุคดิจิทัล พี่น้องต้องเข้าใจว่า แล้วไปหาเงินบนโลกออนไลน์ทำยังไง เห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องศึกษานะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ หากพี่น้องบอกเรียนรู้เอง search ไปเอง ข้อมูลมันจะมาก จนพี่น้องมัน dump มาหาพี่น้องเยอะจนไม่รู้จะอะไรคือหนึ่งอะไรคือสองอะไรคือสามรับรองว่าสารวนแน่นอน แล้วก็สถิติของสหรัฐอเมริกาเขา survey มาแล้ว เก้าสิบห้า คนสารวนอยู่โดยที่ได้เงินน้อยมากนะครับ หรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับ จากตรงส่วนที่เข้าไปทำออนไลน์ มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ที่เข้าใจศึกษาก่อนเข้าใจแล้วไปจับเม็ดเงิน และพวกนี้จับเม็ดเม็ดเงินได้สูงมาก ในตลาด Affiliate มีเม็ดเงินมากกว่า แปดจุดหก พันล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่เงินบาท งั้นพี่น้องก็คูณ สามสิบสอง เข้าไป นั่นคือเม็ดเงินที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะครับ แต่คนที่ไปจับได้มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ เก้าสิบห้า ยังสารวนอยู่ว่า ทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ สื่อสารให้พี่น้องเข้าใจกระบวนการนี้ว่ามันทำยังไง เข้าไปจับเงินยังไงในโลกยุคนี้และอนาคตที่กำลังจะถึงนะครับ วิธีการขายสินค้าเขาทำกันยังไง มันจะเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ เราจะสร้างระบบผลิตเงินออนไลน์ขึ้นมาแบบออโต้เนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจว่าหาเงิน ในโลกออนไลน์ทำยังไงนะครับ แล้วก็ หากมีแค่เรากับคอมพิวเตอร์จะมีวิธีการยังไง ซึ่งตรงนี้คือสุดยอดของมันนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างพนักงานเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องมีองค์ความรู้เรากับคอมพิวเตอร์ให้เม็ดเงินไหลเข้าบัญชีพี่น้องทำยังไงนะครับ ระบบทำงานยังไง เห็นไหมครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ และทำให้เกิดเงินขึ้นมา เราต้องทำยังไง นะครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ ว่า ขั้นต่างๆ วิธีขั้นตอนทำยังไงจากจุดเริ่มต้นนะครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ ที่เรา set up ระบบให้ผลิตเงินแบบ auto นะครับ พี่น้อง ต้องเข้าไปเรียนรู้ทำเงิน ยู เอส ดอลลาร์แรกก่อนนะครับ ทำเงิน ยู เอส ดอลลาร์แรก ปูพื้นฐานให้มั่นคง ลงเสาเข็มให้มั่นคง ไม่ต้องเร่งรีบไปจับเงินล้านเลยนะครับ โอ้ต้อง ฉันต้องกระโดดขึ้น จักรยานแล้วแบบขับขี่แบบมือโปรเลยนะครับ ขั้นต้นเราต้องศึกษาเบสิกก่อนว่ามันประคองตัวยังไง มันทำยังไงไม่ให้ล้มถูกไหมครับ และแน่นอนนะครับ มือใหม่มันต้องพอขึ้นไปมันก็ต้องล้ม เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ บางคนไม่เข้าใจบอกจะเอาเงินอาทิตย์หน้าเลยแสนเลยได้ไหมบอก อย่างนั้นมันทำให้ไม่ได้นะครับ มันต้องไปไปซื้อลอตเตอรี่ครับ เพราะฉะนั้น เขาต้องเข้าใจเขาต้องมี mindset นะครับเขาต้องมี mindset อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็ เอ่อเราต้องฝึกฝีมือนะครับ เราทำยังไงดึง traffic มาจากตลาดโลกนะครับมาจากอเมริกามาจากแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ดึงเข้ามายังไง แล้ว scale up มันขึ้นได้ยังไง เชื่อมต่อกับสินค้า Affiliate ทั่วโลกทำยังไงมีเคล็ดลับทั้งนั้นเลยนะครับมันจะไม่ฟลุกบังเอิญ มันมีวิธีการกลยุทธ์หมดเลยครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ามาศึกษารายละเอียดนะครับเข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ AI นะครับพิมพ์ ไอ เอ็ม นะครับผมจะถ่ายทอดประสบการณ์ของผมและเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับให้พี่น้องคนไทยได้จับเงินกันมากขึ้นนะครับเงินมีอยู่ในโลกเยอะมากนะครับ แปดจุดหก billion เยอะมากๆแต่คนที่จะเข้าไปจับมันน้อย ผมอยากให้พี่น้องเป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปจับเงิน ที่มีอยู่มากในระบบตอนนี้นะครับมันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับพี่น้องเข้าไปเนี่ยพี่น้องจะรู้เลยโอกาสเปิดอีกเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆครับ เชิญเชิญนะครับพี่น้องเข้ามา เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ออกไปให้พี่น้องเข้าใจว่ากระบวนการมันทำยังไงมันสร้างเม็ดเงินออกมาได้ยังไงแบบออโต้นะครับก็เราจะฝึกกันนะครับแล้วก็มีการผสมผสานทั้งออนไลน์และการโค้ช private นะครับครับวันนี้นะครับผมพิทักษ์ AI นะครับหรือโค้ชต้นนะครับต้องขอกราบลาพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้พี่น้องคนไทยนะครับรักกันมากๆนะครับแล้วก็ให้เม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายช่องทางนะครับรีบพัฒนาความรู้ด่วนนะครับในภาวะสถานการณ์นะครับ เอ่อ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับพี่น้องก็ต้องพัฒนาองค์ความรู้นะครับเพื่อจะยกระดับตัวเองไปจับเงินให้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับยังมีโอกาสอีกมากครับเม็ดเงินมหาศาล รออยู่แต่ เรามีความรู้พอไหมที่จะไปจับเม็ดเงินตรงนั้นครับวันนี้ผมต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ